จะปิดแล้วได้เวลา ขึ้นนอนแล้ว ง่วงแหละง่วงแล้วก็อยากนอนมากแต่โดนอำนอนไม่ได้ก็เลย เป็นอาการแบบนี้ เลยมาจุดธูป น่าจะได้นอนแล้วแหละทีนี้ ถือนี้ไปให้ด้วย มา ลูกค้าขอไฟแช็กด้วยค่ะ จะพาไปจุดธูปขอ แล้วก็ดูกันเอาเอง ขอนี่หน่อย ไฟแช็ก จะพาไปจุดขอกับเจ้าที่หนึ่งนอนไม่ได้เลยโดนผีอำ อยู่บ้านแต่นอนไม่ได้ โดนอำหนึ่งกลับมาจาก ไปเซฟวันแล้วก็หลับอยู่บนรถก็กะว่าจะนอนยาวพอ นอนอยู่โดนอำ ก็เลย มาจุดขอไม่รู้ว่ามีอะไร ก็เลยลองจุดขอกับตายายดู พระภูมิเจ้าที่บ้านหนึ่งค่อนข้างดีนะคะ ดีมากเลยแหละ เขากินเหล้ากันเสร็จแล้วเหรอ พามาจุดขอกับตายายอ่ะ แป๊บนึงนะแป๊บนึงที่ปรับขาตั้งกล้องลงก่อน รอแป๊บหนึ่งนะคะกำลังจุดธูป โอ้ยไม่ติดอ่ะ
จุดแค่เทียน
แล้วกระดาษไปบังทำไม มันก็เห็นอยู่ดี เอ้า เหยียบกระถางธูปมาหน่อย เหยียบกระถางธูปมาอีก งั้นหนูปรับขาตั้งกล้องลงอีกนิดหนึ่ง นอนอยู่แล้วหนูก็โดนอำ ปกติอะเวลาหนูนอนแล้วหนูก็จะต้องหลับเลย <laughs> เพราะว่าจะไม่ค่อยแบบมาตื่นต่อ แต่นอนปุ๊บพอลงไปถึงปุ๊บโดนอำเฉยเลย ตายายหนูขอหันมาทางนี้นะ เดี๋ยวเขามองไม่เห็นกัน เดี๋ยวหนึ่งพยายามหันหาไฟนะคะ จะได้เห็นตัวเลข ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ใครที่ช่วยกดไลค์กดแชร์ขอให้ผู้นี้ถูกรัฐบาลไทย3ตัวตรงๆนะคะ ใครเข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ใครที่กดไลค์กดแชร์ขอให้ถูกรัฐบาลไทยวันพรุ่งนี้3ตัวตรงๆเลยค่ะ ขอให้ถูกรัฐบาลไทยพรุ่งนี้3ตัวตรงๆเลย หนูหลับแล้วนะ หนูไปเซฟวันมาแล้วหนูหลับแล้ว แต่ว่า โดนอำจะนอนแล้วเหมือนแบบเขาไม่ให้นอน หนูก็เลยโทรไปหาแฟน แฟนขึ้นมา พอแฟนขึ้นมาหนึ่งไลฟ์ในเฟซก็หลุด พอไลฟ์สดในเฟซบุ๊กส่วนตัวก็หลุด ไลฟ์ในเพจแล้วเพจมันโดนปิดกั้นค่ะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะใครที่ช่วยกดแชร์คนละ1แชร์นะขอให้ลูกค้าถูกหวยรัฐบาลไทยวันพรุ่งนี้3ตัวตรงๆเลยค่ะลูกค้าขอให้คนที่กดไลค์กดแชร์ถูกหวยรัฐบาลไทย3ตัวตรงๆนะคะใครที่แบบว่าไม่แชร์ก็ขอให้ลืมซื้อแล้วกัน ใครที่ไม่แชร์ขอให้ลืมซื้อใครช่วยกดไลค์กดแชร์ขอให้ถูกรัฐบาล3ตัวตรงๆค่ะ เพจหนึ่งโดนปิดการมองเห็นนะคะโดนปิดกั้นการมองเห็น
เพราะฉะนั้นเห็นโพสต์ไหนต้องไลค์ต้องเม้นให้หมด แล้วก็
ใครเข้ามาแล้วนะคะฝากกดแชร์ด้วยนะคะคนละ1แชร์นะใครแชร์ขอให้ถูกรัฐบาลไทย3ตัวตรงๆนะคะลูกค้าขาอุ้ยเลขตัวแรก เลขตัวแรก เลขตัวแรกมาแล้วนะคะเลขตัวแรกมาแล้วไม่รู้ตรงใจกับใครที่ชอบไหมนอนไม่ได้ลูกค้า โดนอำ นอนไม่ได้เลยต้องมาจุดธูป ใครเข้ามาแล้วฝากกดแชร์คนละ1แชร์ใครแชร์ขอให้ผู้นี้ถูกรัฐบาลไทย3ตัวเลยค่ะลูกค้าใครเข้ามาแล้วนะคะใครที่เพิ่งเข้ามาเพิ่งเห็นเพิ่งติดตามเพจนะคะช่วย1กดแชร์คนละแชร์ใครที่ช่วย1กดแชร์คนละ1แชร์ขอให้ถูกรัฐบาลไทยวันพรุ่งนี้3ตัวตรงๆเลยวันนี้1คืนนี้เป็นคืนที่1จุดธูปให้เพราะว่า1นอนแล้วรู้สึกเหมือนคนโดนอำอ่ะจะนอนแล้วเขาไม่ให้นอนจะนอนแล้วมันแบบจะนอนไม่ได้อ่ะหนึ่งก็เลยลุกขึ้นมาแล้วก็เลยชวนแฟนว่าไม่รู้มีอะไรก็เลยลองชวนมาจุดธูปดูนะคะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดแชร์ด้วยนะคะคนละ1แชร์นะใครแชร์ขอให้ถูกรัฐบาลไทยนะคะใครไม่แชร์ก็ขอให้ลืมซื้อ ใครไม่แชร์ก็ขอให้ลืมซื้ออุ้ย ลูกค้าหนูว่ามันเป็นเลข งวดที่แล้วอ่ะแฟนหนูจุดได้อ่ะ46แต่หนูไม่ได้เอาลงเพจให้ดูนะคะเพราะมันตรงกับเลขขันน้ำมนต์ ป้า ตัวเดิม จุดได้ตัวเดิมอ่ะ46หัวน่าจะเป็น66หรือ8ก็ไม่รู้ ไม่6ก็8ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะใครกดแชร์ขอให้ถูกรัฐบาลไทย3ตัวตรงๆนะคะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะใครเข้ามาแล้วแชร์แล้วขอให้ถูกรัฐบาลไทย3ตัวตรงๆใครเห็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาให้หนึ่งหน่อยใครเห็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาให้หนึ่งหน่อยค่ะ ใครเห็นเลขอะไรบ้างพิมพ์ขึ้นมาให้หนึ่งหน่อยนะคะ ใครเห็นเลขอะไรบ้างพิมพ์ขึ้นมาให้หนึ่งหน่อยนะคะ
เมื่อเช้านี้เข้ากับข้าว ขึ้น
ขึ้นแล้วก็ลาวตอนเย็น
อ้าว
ประกบเป็นคนขึ้น ใครเห็นเป็นเลขอะไรบ้างป้าขอไฟส่องหน่อย ใครเห็นเป็นเลขอะไรบ้างพิมพ์ขึ้นมาให้หน่อยค่ะ ว้ายลูกค้าตัวเดิม เห็นเป็นตัวเดิมเลยค่ะ ตัวเดิมอ่ะ46เห็น46แล้วอ่ะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ หนึ่งเห็นตัวเดิมมา46งวดที่แล้วที่ป้าจุดอะได้446หนึ่งอ่ะจะเล่าให้ฟังว่าเมื่อกี้อ่ะนอนแล้วหลับแล้วด้วยอยู่บนรถหนึ่งเป็นคนที่แบบว่าถ้าเดินทางหรือไปไหนนะหนึ่งจะหลับบนรถทันทีเป็นคนชอบเหมือนนอนเหมือนชอบนอนบนรถมากพอหลับเสร็จปุ๊บหนึ่งกลับมาถึงบ้านแฟนก็อุ้มขึ้นไปบนห้อง ขึ้นไปบนห้องแล้วหนึ่งก็หลับแล้วแหละแต่จู่ๆก็แบบมันเหมือนคนโดนผีอำอ่ะเหมือนคนโดนอำแบบนอนไม่ได้อ่ะ ก็เลยชวนหนึ่งก็เลยโทรมาหาแฟนแฟนอยู่ข้างล่างหนึ่งก็เลยว่าขึ้นมาหาหน่อยคือโดนอำแล้วรู้สึกแบบไม่ค่อยโอเค พอโดนอำเสร็จปุ๊บ ไอ้นี่ <laughs> เลยชวนกับแฟนลงมาข้างล่างลองมาจุดธูปขอเจ้าที่ดูเพราะว่าเจ้าที่ที่บ้านหนึ่งเขาชอบให้เลขนะคะเขาชอบให้เลขชอบให้หวยมากมาจุดแล้วก็คือได้แบบได้บ่อยได้ตลอด เนี่ยหนึ่งเห็นก็คือตอนนี้เป็น46หนึ่งเห็น4กับ6นะคะใครเข้ามาแล้วหนึ่งฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวหนึ่งจะให้แคปเลขขันน้ำมนต์กับเลขรัฐบาลไทยของหนึ่งนะคะเพราะว่าพรุ่งนี้หนึ่งไม่ได้ไลฟ์ ว้ายลูกค้าพิมพ์เลขนี้ขึ้นมา เห็น46แล้วอะแต่อีกตัวหนึ่งไม่รู้อะไร
ค่ะ
ใครเห็นเป็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาหน่อยค่ะ ใครเห็นเป็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาให้หนึ่งหน่อยนะคะ ใครเห็นเป็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาหน่อยนะคะแล้วหนึ่งจะ เนี่ยรอธูปไม่หมด วิหนึ่งเห็นเป็น462อ่ะ หนึ่งเห็นเป็น462หนึ่งเห็นเป็น462อ่ะทุกคนใครเห็นเป็นเลขอะไรบ้าง ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเห็นเป็น462อ่ะ หนึ่งเห็นเป็น462ป๊าป๊า
ได้
46ตัวเดิมไหม เนี่ย462
ตัวสุดท้าย
เห็นเป็น 462อ่ะเหลือตัวสุดท้ายมีไหม
หนี
เอ้ยมีอีกตัวหนึ่งลูกค้าค่ะมันเป็นเลข4ตัว ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ เพจหนึ่งโดนปิดการมองเห็นนะเพจโดนปิดกั้นการมองเห็นนะคะเวลาไลฟ์ไปมันไม่แจ้งเตือนลูกค้า มันไม่แจ้งเตือนลูกค้าเวลาไลฟ์สด โดนปิดการมองเห็น ใครที่เห็นแล้วเนี่ยไปซื้อด้วยนะคะ เอาเหลือ 23,000 คนที่ไม่ได้ดูเลขตัวสุดท้ายไม่ถูกอย่าว่ากันเด้อ เลขคนที่ไม่ได้ดูเลขตัวสุดท้ายอ่ะ มันมีเลขตัวสุดท้ายอยู่ด้านล่างนะคะคนที่กดออกก่อนแล้วไม่ได้กดเข้ามาดูอย่าว่ากันนะเดี๋ยวจะมาบอกว่าดูแล้วไม่เห็นเลยค่ะ 23,000 คนดูที่ยังดูอยู่ช่วยเป็นพยานให้ด้วยนะคะว่าตัวเลขมันเหลืออีกตัวหนึ่ง เลขที่ขึ้นมาทั้งหมดก็คือ4625นะคะ4625ที่ขึ้นมาทั้งหมดนะคะ4625 23,000 คนดูตรงนี้นะคะเป็นพยานที่หนึ่งด้วยนะคะ 23,000 คนดูตรงนี้เป็นพยานที่หนึ่งด้วยนะคะ ว่าตัวเลขมีทั้งหมดก็คือ 4625
ปู่เมตตาหนึ่งมาก ประทานโชคลาภให้หนึ่งตลอดเลย ขอพรอะไรปู่ก็ให้สำเร็จลุล่วงตลอด แคล้วคลาดใจจริงๆแล้วอะ สิ่งที่เราได้รับกลับมาจะมากกว่าที่เราร้องขอหรือเราต้องการ
อุ้ยลื่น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 
ลื่นนะ
เดินแผ่นกลาง จังหวะลื่นมันจะได้ไม่ร่วงลงไป
ความมุดนั้น เมื่อเราศรัทธาแล้วเราก็ต้องยึดถือตั้งมั่นอยู่บนความดีอยู่บนความจริงก็คือ ต้องประพฤติดีปฏิบัติดีคิดดีทำดีนะคะไม่ใช่ว่า เราศรัทธาเราเชื่อเราอยากได้อย่างเดียวแต่เราไม่เคยให้อะไรกลับหาท่านเลยหนึ่งบอกแล้วนะว่าปู่อยู่กับเราอะ ท่านไม่ได้อยากได้เงินทองหรือข้าวของอะไรหรอกแต่ที่สิ่งที่ท่านอยากได้ก็คือความดีนะคะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน นี่เห็นไหม ใหญ่มากๆนี่สี่สาว Powerpuff Girl ค่ะ
ยังไม่หมดนะคะ
สวยมากยังไม่หมดนะคะบ้านที่ผู้หญิงเยอะค่ะ
มีหลายนอค่ะ ให้ดูทีมงานกาด
ถ้าเสร็จนี่คือเนาะ
เข้าไหมพี่แป๊กเปิดประตูแล้ว
ต้องขออนุญาตแจ้งก่อนว่าที่ไม่ได้ใส่แมสเพราะว่าที่เห็นยืนอยู่เนี่ยบ้านเดียวกันบ้านหลังเดียวกันนอนด้วยกันเลยค่ะ นะคะบ้านหนึ่ง หลังค่อนข้างที่จะใหญ่ นอนได้เยอะ
อ๋อเดี๋ยวใส่แมสก็ได้ ใส่แมสก็ได้ค่ะ
นอนได้เยอะนะคะหนึ่งก็เลยไม่ได้ใส่แมสนะ
ใส่แมสก็ได้ค่ะ
กันเลยนะคะ นอนด้วยกันตลอดทุกคืนทุกวันก็เลยอาจจะไม่ได้ใส่แมสนะคะ เพราะว่าพามาชมปู่ เจ็บเนาะ
เจ็บดิ
โอ้ยเจ็บเท้า
ใช่ไหมเดี๋ยวไปล้างเอา ใช่ไหม
ได้ค่ะ
ไปล้าง
ขอบคุณค่ะ
จะค่อยไปล้างที่บ้าน
โอเค ทุกคนขา สวยไหมสวยมาก
ทำไมมากันเยอะจัง
ทีมกาด
ฮะ เขาไม่ได้หรอก ก็เละอะ ตอนเนี้ยตีเนี่ยเละแล้ว เดี๋ยวค่อยมาเดี๋ยวค่อยมา พี่ เดี๋ยวพวกเราอะมากันเองปิดไว้ก่อน เดี๋ยว ทุกคนเดี๋ยวเจอกันนะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวเจอกัน คืนนี้ เจอกันนะคะ ไปสิจ๊ะ หลบ คืนนี้เจอกันนะคะ ทุกคนค่ะ ขอให้ทุกคนเฮงปังหมานหมานโศกโศกหมานหมานไปน้ำกันเฮงปังขอให้โชคขอให้หมานไปด้วยกันนะคะ มึงว่ากู ว่าโทรศัพท์กูแบตหมดเหรอ
ไม่อันนั้นอ่ะ พี่อ่ะของอามี่แบตหมดวะ
อยากสิขอจับมือใส่แหวนนิ้วนาง ข้างซ้าย ขอมาจำเอาไว้ ก่อนแน่ ได้บ่ ไอ้เต้าแก้มใหญ่ ไอ้เต้าเหนียงใหญ่ของเขา ไอ้เต้าบี้
เหนียงใหญ่ตรงไหนเอาปากกามาวง
ไม่ใช่เหนียงแต่ว่าคอไม่มีแค่นั้นเอง คอไปไหนไหนคออยู่ตรงไหนเอาปากกามาวง หนึ่งเป็นคนที่แบบว่าเฟียพี่เขยมากเลยนะ อย่าดราม่านะบอกก่อนนะ
ใครดราม่าตกนะคะ
<laughs> เพราะอยู่กันมาแบบนานแบบนาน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 แบบนานที่สุด
ชอบความไฟอ่ะ ไฟแบบ
อ่ะขออนุญาตปิดไลฟ์นะคะแล้วคืนนี้ เจอกันนะคะคืนนี้เจอกันนะคะปิดไลฟ์ก่อนนะ ปิดไลฟ์ก่อนนะคะ